พ่อก็ไม่เข้าใจหนุ่ย
สวัสดีครับ FC อจด เจอกันงวดที่ 30 ธันวาคม 2563 เป็นงวดสุดท้ายของปีนี้นะครับ 25173 ว่ากันไปตามสูตรงวดนี้นะครับ ก็เฉลิมฉลองปีใหม่กันอย่างสนุกสนาน มีสติดูแลตัวเองกันทุกคนด้วยนะครับ ด้วยความห่วงใยจากอจดนะครับ เดินทางก็ขอให้ปลอดภัย มีโชค มีลาภ เฮงเฮงรวยรวยๆ ต้อนรับปีใหม่ อย่าลืมเข้าวัดทำบุญนะครับ อุปการะคุณพ่อแม่บิดามารดา ผู้มีพระคุณทั้งหลาย มีเงินให้เงิน มีทองให้ทอง มีอะไรก็ได้ที่ทำให้ท่านมีความสุข ก็ขอให้สวัสดิภาพเดินทางด้วยสวัสดิภาพกันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับผม